ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี ปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระจันทร์ และโลกเรียงขนานกัน ดาวพระราหูได้อมดาวพระจันทร์ทำมุมเล็งดาวพระจันทร์โดยตรง ส่งผลต่อคนทั้ง 12 ลัคนาราศีและอิทธิพลจากปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะส่งผลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีในแง่มุมที่ต่างกันออกไป ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาเกิดขึ้นในวันที่ 18 กันยายน ปี 2567 ตรงกับแรม 1 ค่ำเดือน 10 ค่ะ และปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ 18 กันยายนเพียงวันเดียวจะให้ผลก่อนวันที่ 18 12 วัน และจะให้ผลหลังจากวันที่ 18 กันยายนอีก 12 วัน รวมเป็น 24 วัน และก็วันที่ 18 กันยายนวันเกิดเหตุการณ์อีก 1 วัน ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคา ก็จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี 25 วัน ในระยะ 25 วันตรงนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบต่อคุณค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องจบลงภายใน 25 วันตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงของการเริ่มต้น แต่จะไปจบหรือไปสิ้นสุดลงเมื่อใด มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาและจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนด้วย ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ บางคนก็จะมีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น เกิดแบบปัจจุบันทันด่วน หรือบางคนนะคะก็รู้ว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง คุณก็จะได้เตรียมตัวจะได้รับมือ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็มักจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Smile Payakorn ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงแรงกระเพื่อมหรืออิทธิพลที่คุณจะได้รับจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคานะคะ ซึ่งปรากฏการณ์ในครั้งนี้ในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าดาวพระราหูได้อมดาวพระจันทร์ค่ะ ดาวพระจันทร์สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะค่ะ และปรากฏการณ์ในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นในเรือนปุตตะและเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีพฤษภ อย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะคะว่าผลจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาจะให้ผลทั้งด้านบวกและด้านลบต่อคุณค่ะการเกิดปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะส่งผลทำให้คุณนั้นได้เจอกับเรื่องราวแบบปุบปับฉับพลันเจอกับเรื่องราวกระทันหันเรื่องราวที่เป็นแบบปัจจุบันทันด่วนซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะคะบางทีก็ให้ผลในแง่ดีบางทีก็ให้ผลในแง่ลบดังนั้นจึงถือว่าคุณอาจจะเจอกับเรื่องที่คาดเดาได้ยากค่ะเพราะปรากฏการณ์ในครั้งนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูได้อมดาวพระจันทร์เงาของดาวพระราหูจะครอบดาวพระจันทร์ค่ะครอบงำในทางโหราศาสตร์ก็เท่ากับว่าบดบังดาวพระจันทร์ส่งผลทำให้ดาวพระจันทร์นั้นอ่อนแรงอ่อนกำลังลงแต่ในขณะเดียวกันการที่ดาวพระราหูมีกำลังเข้มแข็งและได้อมดาวพระจันทร์นี้ก็อาจจะส่งผลในเชิงบวกต่อชาวลัคนาราศีพฤษภก็เป็นไปได้ สำหรับอิทธิพลด้านบวกด้านดีที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้ก็คือ ประการที่ 1 ชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เกิดเรื่องราวฟลุกๆเกิดสิ่งใหม่เกิดสิ่งที่เกื้อหนุนดวงชะตาทำให้ชีวิตของคุณได้เจอกับสถานการณ์ที่พลิกผันเจอกับการเปลี่ยนแปลงแม้ว่าเริ่มต้นจะมีเรื่องราวที่คุณคาดเดาไม่ได้หรือมีเรื่องที่ไม่คิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นคุณอาจจะอึดอัดและลำบากใจบ้างแต่สุดท้ายผลของปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็จะกระตุ้นทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภได้เจอกับการพลิกผันเปลี่ยนแปลงและชีวิตของคุณจะได้เจอกับสิ่งใหม่สิ่งที่ท้าทายล้วนแล้วแต่จะเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ประสบการณ์ให้กับชีวิตของตัวคุณค่ะ ประการที่ 2 สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งดีสิ่งบวกจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือปรากฏการณ์จันทรุปราคาต่อชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนได้ต่อยอดชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดนะคะที่มีแผนในการลงทุนธุรกิจในการต่อยอดธุรกิจหรืออาจจะต้องการหาสมาชิกมาร่วมหุ้นร่วมลงทุนในระยะนี้คุณจะได้เจอกับคนที่ดีมีแนวคิดมีทัศนคติคล้ายๆกันค่ะมาร่วมลงทุนมาร่วมหุ้นร่วมสร้างอาจจะเป็นคนรักคู่รักของคุณก็ได้หรือจะเป็นญาติพี่น้องหรือจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้พัฒนาต่อยอดชีวิตค่ะ หากชาวพฤษภท่านใดมีธุรกิจกิจการอยู่แล้ว ก็จะเป็นช่วงที่คุณได้ต่อยอดได้ขยับขยาย ได้เจอสิ่งแปลกใหม่ค่ะ ได้มีโอกาสดีๆ โอกาสใหญ่ๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาจุนเจือคุณ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ สิ่งใดก็ตามที่มันเป็นเรื่องเก่าปัญหาเก่า ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงค่ะ เพราะช่วงนี้ดวงชะตาของคุณมักจะถูกโฉลกกับเรื่องราวใหม่ๆ เรื่องราวของการขยับขยาย เรื่องราวของการต่อยอด แนวคิดไอเดีย ความสร้างสรรค์ เรื่องราวเหล่านี้จะเกื้อหนุนดวงชะตาของชาวพฤษภเป็นอย่างดี ประการที่3สิ่งที่ถือว่าจะส่งผลดีผลเด่นต่อชาวลัคนาราศีพฤษภซึ่งเป็นอิทธิพลจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือราหูอมจันทร์ในครั้งนี้ นั่นก็คือ บุตรบริวารลูกน้องจะคอยหนุนนำจะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณค่ะหากชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีบุตรบริวาร ช่วงนี้นะคะ สามารถนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานบุตรบริวารของคุณไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ หรือคุณอาจจะได้รับข่าวดีจากการเรียนของลูกหลาน ผลสอบของลูกหลาน หรือถ้าคุณเป็นหัวหน้า เป็นเจ้านาย เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการที่มีลูกน้อง ช่วงนี้ลูกน้องทำงานได้ดั่งใจค่ะลูกน้องจะเกื้อหนุนสนับสนุนผลักดันตัวคุณ และเป็นช่วงที่ลูกน้องบริวารทำงานได้ดี มีความขยันมุ่งมานะทำให้ผลงานที่คุณสั่งงานไปนั้น มีความลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนเรื่องราวที่ถือว่าเป็นข้อควรระมัดระวังที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ ประการที่1ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ อย่างที่สมัยได้บอกไปว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากลูกหลานบริวาร แต่ในขณะเดียวกัน ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ก็อาจจะกระตุ้นให้คุณมีปัญหา มีเรื่องทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจจากลูกน้องบริวารเช่นกันค่ะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงิน ลาภผล ผลประโยชน์ ใครที่มีลูกหลานบริวาร คนที่อายุน้อยกว่า น้องสาว น้องชาย อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ กำไรหรือตัวเลขที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอย อาจจะมีการถกเถียงทะเลาะเบาะแว้ง หรือกลายเป็นคดีความได้ เพราะฉะนั้นจะต้องพยายามระมัดระวัง และพยายามมีสติรอบคอบในการจัดการเรื่องราวเหล่านี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีความหนักอกหนักใจเกี่ยวกับลูกหลานที่กำลังเติบโตเป็นวัยรุ่น ทัศนคติความคิดความเห็นอาจจะไม่ตรงกัน มีแนวโน้มที่เขาจะเชื่อเพื่อนมากกว่าเรา ก็ขอให้คุณเพิ่มความใจเย็นไว้ด้วยนะคะ ประการที่2สิ่งที่ถือว่าเป็นข้อควรระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ เพื่อนฝูงคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนที่สนิทหรือไม่สนิทกับคุณก็ตามให้ระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะเขาเหล่านั้นอาจจะนำปัญหาบางอย่างมาให้เพราะดาวพระจันทร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเมื่อดาวพระจันทร์ถูกอมก็เท่ากับว่าดาวพระจันทร์นั้นอ่อนแรงอ่อนกำลังลงค่ะรวมไปถึงการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงคนรอบข้างก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้สูงและสหัชชะหมายถึงสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์การคอมเมนต์การวิพากษ์วิจารณ์การพิมพ์อะไรลงไปแล้วมันไปกระทบต่อบุคคลอื่นจะต้องพึงระมัดระวังให้ดีนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนอกจากนั้นคุณก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเพราะสหัชชะก็หมายถึงการเดินทางให้ระมัดระวังอุบัติเหตุให้ดีค่ะอย่าใจร้อนใจรีบเวลาใช้รถใช้ถนน ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของการพูดการเจรจาหากคุณจะต้องสื่อสารสื่อความอะไรกับใครพยายามเรียบเรียงคำพูดให้ถูกต้องย้ำคิดย้ำทำกันสักหน่อยเพื่อเป็นการเช็คว่าผู้ฟังฟังคุณได้ถูกต้องและเข้าใจหรือไม่ไม่เช่นนั้นนะคะการสื่อความสื่อสารกันมันก็จะมีเกณฑ์ตกหล่นหรือผิดพลาดได้ ประการที่3ค่ะ สิ่งที่เป็นข้อควรระมัดระวังที่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องพึงรอบคอบให้มากในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ เรื่องของผลประโยชน์การเงินการทองเพราะดาวพระราหูได้ทำการโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของการเงินการทองผลประโยชน์รายรับรายได้แล้วก็ชื่อเสียงค่ะเมื่อมีเงินเข้ามากระเป๋าหรือเข้ามาในบัญชีของคุณก็ต้องพยายามเจียดไปเก็บไปออมนะคะไม่เช่นนั้นมันอาจจะหมดได้ในเร็ววันหรือคุณมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงค่ะหรือไม่เช่นนั้นนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีความลุ่มหลงมัวเมาอะไรบางอย่างจนทำให้คุณยอมโอนยอมจ่ายเงินเพื่อจะได้สิ่งนั้นมาเพราะฉะนั้นต้องพยายามดูให้ดีนะคะถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวเองว่าคุณเก็บเงินไม่เก่งเก็บเงินไม่อยู่ก็พยายามฝากเงินไว้กับคนที่คุณไว้ใจนะคะอาจจะเป็นคนรักคู่รักหรือคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นไปได้ค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและความราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ